สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลองนะฮะ จะสังเกตได้ว่าบรรยากาศวันนี้คึกคักมากนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะฮะ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นคณะทัวร์นะทุกคน ก็มีหลายกลุ่มเลยนะฮะที่มานั่งรถไฟมาลงที่สถานีแม่กลองนะทุกคน ด้านนู้นเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ส่วนด้านนู้นก็เป็นตลาดร่มหุบนะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ ขบวนรถเที่ยวต่อไปออกจากสถานีแม่กลองเวลา 11:30 นนะทุกคน ผมมารอบ 10:10 นะทุกคน จากสถานีบ้านแหลมนะครับ มีคนลงแล้วก็ มีคนขึ้นต่อเลยนะฮะ ขึ้นไปที่สถานีบ้านแหลมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของฝากนะ มีผลไม้แปรรูปนะครับ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกับรถไฟกันตึมเลยนะทุกคน คึกคักสุดๆนะครับวันนี้ ป้ายสถานีแม่กลองนะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็นส่วนของตลาดร่มหุบนะทุกคน เมื่อรถไฟวิ่งผ่านนะฮะพ่อค้าแม่ขายนะฮะก็จะหุบร่มเพื่อให้ทางรถไฟผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีก10 นาทีรถออกนะทุกคน พอรถออก 11:30 นตอนนี้ 11:20 แล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาดักถ่าย ขบวนรถแม่กลองบ้านแหลมก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีร้านกาแฟร้านน้ำนะครับทุกคน ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะฮะก็จะได้เวลารถออกนะทุกคน รถออก 11:30 นนะครับ
หาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบขอบคุณค่ะ
มองกล้องก่อนนะ
ตอนนี้ไม้กั้นก็ลงแล้วนะฮะทุกคน ก็เท่ากับว่าได้เวลารถออกแล้วนะครับ 11:30 นนะทุกคน
ค่ะ ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานีโปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตั้งอยู่รถด้านใหญ่เขตเมืองตลอดจนปลายทางสถานีบ้านแหลมค่ะ
ได้เวลารถออกแล้วนะทุกคนเปิดวีนแล้วนะครับ คันนำนะครับ1212นะฮะ NKF นะทุกคน ก็เป็นรถดีเซลรางคันดังแล้วก็คันสวยที่สุดของสายบ้านแหลมแม่กลองนะครับ แล้วก็ในบรรดาสายแม่กลองทั้งหมดนะฮะ1212นี่นั่งสบายสุดนะฮะเมื่อกี้ผมนั่งมานี่เบาะนุ่มมากนะฮะคันอื่นเป็นเบาะแข็งนะครับ ไปแล้วนะครับ รถชานเมืองแม่กลองบ้านแหลมนะทุกคน ไม้กั้นก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะพ่อค้าแม่ขายก็หลีกทางให้ขบวนรถได้วิ่งไปก่อนนะครับ เมื่อรถพ้นออกไปนะฮะพ่อค้าแม่ขายก็ทยอยหุบร่มนะครับ ส่วนคนที่มาซื้อของก็เดินช้อปปิ้งกันต่อนะทุกคน ตลาดของเขาก็ จะเดินเป็นวงกลมนะทุกคน จริงๆตลาดร่มหุบกับตลาดแม่กลองก็คือตลาดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันเลยนะทุกคน ถ้าเราไปทางขวาก็จะมีพวกอาหารทะเลของสดนะทุกคน แต่ว่าฝั่งที่เป็นริมรางรถไฟนะฮะ ส่วนใหญ่เขาก็จะขายพวกของที่ระลึกนะทุกคน พวกเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ สินค้าหัตถกรรมนะฮะ เพราะว่าตรงนั้นนักท่องเที่ยวเยอะนะทุกคน ขนมไทยก็มีนะครับ โอ้โห ข้าวแต่นห่อใหญ่ๆ20 บาทเท่านั้นนะทุกคน ปลาทอดก็มีนะฮะ นี่นะฮะ ปลาจระเม็ดตัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน
ทอดสดๆจ้าพรุ่งนี้จะทำลาน้ำปลานะคะ อร่อย
ก่อนจะเจก็ต้องของคาวก่อน
เนื้อล้วนๆค่ะ
อันนี้เป็นทอดน้ำปลาใช่ไหมครับ
ใช่ลูกใช่
ทอดน้ำปลาก็มีนะทุกคน
เอาไปน้ำปลาทำน้ำปลารอดราดเขาทอดไปแล้วไง
เนี่ยสำลีนะตกตัว 500 ไอตัวเนี้ยมันถูกป้ามาแล่ลูกค้ากินติดนะ
เนี่ยอาหารโบราณขนมจีนซาวน้ำด้วยกัน
ค่ะ
ปลากระพงปลากระพง
ไม่ใช่อันนี้โฉมงามค่ะลูก
อันนี้น่าจะกระพง
เหรอเอาไม่เหมือนปลากระพงเหรอพี่
ค่ะ กระพงไม่ทอดแล้วเพราะเคยทอดพอเย็นแล้วมันแข็ง
อันนี้อร่อยไหม
อร่อยค่ะเนื้อนุ่ม
อันนี้คางมันดำไหมครับ
ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งนุ่มค่ะเพราะเนื้อมันหนา
ตัวเล็กตัวใหญ่ก็มีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คางมันดำไหม ไม่ดำเนาะ นี่ไงของโบราณ
เอาตัวไหนดี
ขนมจีนซาวน้ำ
อินซีขีดละ 50
อันนี้ตัวละ 50ส่วนอันนี้ตัวละ150นะ
ตัวใหญ่เนื้อหนา
ที่ทอดน้ำปลานี่คือปลาโฉมงามนะทุกคน
เดี๋ยวให้มาตัวใหญ่ดีกว่า คุ้มกว่ากันเยอะเลย
ชื่อเพราะมากนะครับ
อันนี้ตัวเล็กแล่เนื้อ
เขาก็มีให้ชิมนะ อร่อยมากๆเลยทุกคน
อันนี้
เสื้อผ้าก็มีขายนะครับ ตัวละ50 70นะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็มีนะครับ เดี๋ยวเราแวะกินอาหารเที่ยงก่อนนะทุกคนที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ก็มากินร้านบะหมี่เจ้าอร่อยนะฮะ กองเมืองจันทร์นะทุกคน
ดีนะ
บะหมี่40พิเศษ50นะครับ หมูของเขาชิ้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูสิ มาแม่กลองก็ต้องกินบะหมี่เจ้านี้นะครับ บะหมี่เจ้านี้คนทานเยอะนะครับ อร่อยนะทุกคน
เนี่ย หมี่เกี๊ยวน้ำสร้อยหมี่เกี๊ยวน้ำกี่ชาม หมี่เกี๊ยวน้ำกี่ชามโต๊ะสามโต๊ะสองอ่ะ มีเกี๊ยวน้ำทั้งหมดเลย
บะหมี่เขาก็ให้เยอะพอสมควรนะทุกคน ผมก็สั่งเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูแดงพิเศษราคา 60 บาทนะครับ กินบะหมี่แล้วแล้วก็ไปกันต่อนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินรอบตลาดเลยนะทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็มีโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่ใหญ่นะสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านะทุกคน มีผัดหมี่ขายด้วยขนมไทยเยอะแยะนะทุกคน มีถั่วต้มนะครับ พอเราเดินมาตรงนี้เราก็จะเห็นห้างทองนะครับห้างทองแถวๆตลาดแม่กลองนะครับ
มันก็ต้องวันต่อวันใช่ป่ะข้ามคืนข้ามวันก็ไม่จำแล้ว แล้ววันที่เองก็ไม่มี
กุ้งแห้งนะฮะ
ขนาดจะไม่งี้นะเขาจะไม่เล่นเลขเขาได้
ปลากระบอกนะครับ
แต่เขายังจำว่าให้แล้วก็จบแล้วอย่างเงี้ย นี่ให้แล้วให้กับใคร มีเสียหายไหม
แล้วก็มีกล้วยมีมะพร้าว แล้วก็มี ที่มัดผมนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยกุ้งฝอยก็มีนะครับ อันนี้เป็นโซนของสดนะฮะโซนอาหารทะเลนะฮะซีฟู้ดนะครับ
ตัวแม่กลองจ้ะมาร้อนๆเลย4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว ปลาแม่กลองนะคะ
ปลาทูแม่กลองนะฮะ อันนี้นึ่งมาแล้วหรือเปล่าครับ
นึ่งแล้วค่ะร้อนๆเลยค่ะ
เข่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
มา แม่กลองมาอัมพวานะครับ ของขึ้นชื่ออย่างหนึ่งนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทูนะฮะก็คือข้าวเกรียบปลาทูนะครับ ห่อละ23สำหรับข้าวเกรียบปลาทูนะทุกคน มะเขือเทศก็มีนะมะเขือเทศราชินีนะครับ กินสดๆแบบนี้ก็มีนะทุกคน กินพร้อมกับ พริกเกลือนะครับ อันนี้เป็นวุ้นเป็ดนะฮะทุกคน สีเขียวกับสีแดงนี่คืออะไรครับ
เบลูบอย
สีเขียวสีแดงเป็นเฮบูบอยส่วนสีส้มเป็นชาไทยนะครับ
เป็ดจ้า
เป็นฝ่ายปลาทูก็มีนะทุกคน อันนี้ก็เป็นพวกสินค้าของฝากหมดเลยนะครับ พวกสินค้าโอท็อปนะทุกคน โอท็อปจากแม่กลองนะ น่ากินทั้งนั้นเลยเพื่อนๆดูสิ พวกนี้เป็นอะไรบ้างครับ
เป็นหอยค่ะ หอยปลาหมึกปลากรอบ
หอยปลาหมึกปลากรอบนะทุกคน น่ากินทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
อะไรดีจ้า
ของขึ้นชื่อของสมุทรสงครามอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลมะพร้าวนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปลาทูแม่กลองนะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาทูนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบปลาทู แล้วก็เยอะแยะมากมายนะครับ นี่นะครับ อาหารทะเลตากแห้งนะทุกคน ผลไม้ก็มีนะครับ ข้างหน้านะครับร้านปลาทูซาเตียนะฮะ ปลาทูซาเตียนี่กินได้ทั้งตัวเลยนะครับ
กาเตียจ้า
นี่นะครับปลาทูซาเตียนะฮะ
ข้าวเกรียบกุ้ง
แล้วก็มีข้าวเกรียบด้วยนะฮะข้าวเกรียบปลาทูข้าวเกรียบกุ้งนะฮะ
น้ำพริกปลาทูปลาสลิดกุ้งเสียบกากหมู
แล้วก็มีน้ำพริกนะฮะน้ำพริกกากหมูน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาทูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนอาหารสดนะฮะมีปลาทูด้วยนะครับ
55ค่ะ
ไก่ย่างก็มีนะทุกคน เสียบไม้ขายเลยนะทุกคน แล้วก็มีพวกของทอดนะฮะมันทอดเผือกทอดเต้าหู้ทอดนะครับ
นี่
ตอนนี้แล้วก็ออกมาฝั่งของถนนใหญ่นะทุกคน จากนี่ถ้าจะไปอัมพวานะฮะ ก็สามารถนั่งรถสองแถวไปได้นะฮะ รถสองแถวที่สมุทรสงครามก็จะเป็นรถสองแถวสีฟ้าแบบนี้นะทุกคน ฝั่งตรงข้ามก็มีธนาคารไทยพาณิชย์นะทุกคน แล้วก็มีพวกร้านขายของชำนะครับ ร้านขายยาก็มีนะ ร้านขาย เครื่องสำอางก็มีนะครับ ไดร์เป่าผมนะทุกคน แล้วก็มีร้านขายรองเท้ากระเป๋านะครับ ตรงนี้ก็มีกับข้าวต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ไข่พะโล้แกงเขียวหวานนะทุกคน ปลาทอดก็มีนะฮะ อาหารสำเร็จรูปพร้อมทานนะครับ ขนมหวานก็มีนะฮะ บัวลอยนะครับ
พี่วันเพิ่งอยากเดินไปซื้อบะหมี่อ่ะ
ขนมเบื้องนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเดินในโซนตลาดสดนะทุกคน เข้ามาก็เจอกับร้านขายปลาทูนะฮะ อันนี้เป็นปลาทูเข่งใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้เป็นปลาทูมันนะทุกคน ปลาทูเข่งก็มีหลากหลายไซส์ให้เลือกนะทุกคน ปลาทูเข่งนี่ก็เป็นปลาทูที่เขานึ่งมาแล้วนะฮะ สามารถซื้อกลับไปที่บ้านได้นะทุกคน
มะนาวแล้ว พี่90 บาท
นี่นะครับปลาทูเข่งนะทุกคน 3 ตัว 90 4 ตัว 100นะฮะ
ระวังรถนะจ๊ะ ระวังรถนะ
ก็มีหลายขนาดหลายไซส์นะครับ
อันนี้6 ตัวนั้น6 ตัว3 ตัว 4 ตัว
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ กุ้งแห้งนะทุกคน ปลาหมึกตากแห้งนะทุกคน กุ้งแห้งนี่เอาไปทำอะไรก็อร่อยนะครับ เอาไปตำส้มตำก็อร่อยนะทุกคน โอ้โห ตรงนี้เป็นโซนอาหารทะเลสดๆนะครับ มีกุ้งหอยปูปลานะทุกคน นี่นะครับปลาจระเม็ดนะฮะ120นะครับ นี่นะฮะปลาโฉมงามนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะทุกคน ปลาหมึกนะทุกคน ปลาหมึกสดๆนะครับ หอยแมงภู่ก็มีนะฮะ ตัวอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ ปูทะเลก็มีนะครับ สดๆเลยนะ เนื้อหมูก็มีนะครับ อันนี้เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ลูกใช่ลูก
หมูสามชั้นนี่ก็สามารถเอาไปทำน้ำมันหมูได้นะฮะ หรือว่าจะเอาไปทำหมูกรอบได้นะครับทำหมูกรอบก็อร่อยนะฮะ ทำหมูกรอบกินกับบะหมี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะทุกคน
ไอ้ย่าแมวอยู่ป่ะ เอามาดิหยิบมาดิ โอเค
อันนี้ก็เป็นขนมไทยนะฮะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในโซนที่เป็นทางรถไฟนะฮะ
ว่าวันนี้น้ำ
ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของฝากนะ เพราะว่า พวกนักท่องเที่ยวจะเดินตรงนี้เยอะนะครับ ผักก็มีนะฮะ
ใหญ่นะ
ของฝากก็จะมีพวก ผ้านุ่งนะครับ เสื้อผ้าต่างๆนะทุกคน
บอกให้รู้มันเลยถ้าวันหนึ่งเอา200ไม่ได้แน่นอน
ทางรถไฟนี่ก็เป็นทางที่ เดินไปเดินมาสำหรับลูกค้านะฮะ เอาไว้จับจ่ายซื้อของนะครับ ผลไม้ก็มีนะทุกคน
นั่งก่อนนะ รอก่อนนะ กับรีบว่ะ
อันนี้ก็ของที่ระลึกทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่นะครับมีโมเดลรถตุ๊กๆด้วยนะฮะ รถสามล้อนะครับ ทุเรียนก็มีนะทุกคน
มะเฟือง มอมาแต่เจ็ก
150 250สำหรับทุเรียนนะฮะ แล้วก็มีมังคุดนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะมีวินรถสองแถวนะฮะ ใครที่จะไปตลาดน้ำอัมพวาก็ให้มาขึ้นรถที่นี่นะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตลาดร่มหุบ แล้วก็ตลาดแม่กลอง ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ